หญิงยังไม่มีแฟนใช่ไหมที่พี่รู้มา ใช่ไหมครับ
ไม่มี
อืม
ทำไมหรอ
พี่ขอคบได้ไหม ฮัลโหลหญิงว่างคุยไหมอะ
ฮะ
หญิงว่า
อ๋อว่างพี่ว่างว่าง
อ๋อ
ทำไมหรอ
ไม่เออเดี๋ยวพี่มีเรื่องจะคุยสักหน่อยหนึ่งอะได้ไหมอะคุยได้ไหม
ได้ได้ได้
คือ หญิงยังไม่มีแฟนใช่ไหมที่พี่รู้มา ใช่ไหมครับ
ไม่มี
อืม
ทำไมหรอ
พี่ขอคบได้ไหมอะ
ซีเรียสป่ะพี่
เฮ้ยซีเรียสแล้วเนี่ยเอาจริงจังนะเนี่ย จริงจังมาก
แกล้งหญิงหรือเปล่าเนี่ย
ฮะอะไรนะ
แกล้งหญิงอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้แกล้งครับไม่ได้แกล้งเรื่องจริงครับ
สาบาน
สาบานได้เลยอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยเพราะว่าคือคุยกับหญิงแล้วแบบมานานแล้วอะก็เลยรู้สึก มีใจให้อะ คือรู้สึกมานานแล้วแต่ไม่กล้าบอกเดี๋ยวกลัวหญิงมองว่าเฮ้ยพี่มึงเป็นพี่นะอะไรประมาณเนี้ยแต่คือตอนเนี้ยตัดสินใจได้ละ
อืมก็เลยบอกหญิงเหรอ
เลยมาบอก ใช่คบกันไหม เราคบกันได้ไหมอะ
คือ หญิงก็ ชอบพี่เก่งเหมือนกันนั่นแหละ
เฮ้ยจริง
แต่ก็ไม่อยากบอกเหมือนกันเดี๋ยวพี่เก่งจะมองหญิงไม่ดีแบบ ดูแคลนมาชอบหรืออะไรเงี้ยเข้าใจไหมกลัวพี่เก่งอาจจะคิดไปแบบอื่นๆอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเราใจตรงกันเหรอเนี่ยเอ้าจริง แล้ว เราคบกันได้เราคือเรียกเขินว่ะ แล้วหญิง พี่มีอะไรจะถามอย่างหนึ่งได้ไหมฮะ
อืม ได้
หญิงหญิงยังไม่มีแฟนจริงใช่ไหมเพราะพี่รู้สึกว่า มีคนจีบหญิงเยอะแล้วอะ ไม่ใช่เขาเรียกว่าหญิงมีคนคุยพี่ก็คิดว่าหญิงมีคนคุยนะ เลยไม่ค่อยมั่นใจอะหญิงม่อหรือเปล่าเนี่ย มันทำไม
ไม่มี
ไม่มีเหรอโอเค แล้วตกลงเราเป็นแฟนกันเลยไหม
อ่ะเขิน เออโอเค
เป็นแฟน โอเค แล้วเดี๋ยวชวนไปกินติมนะเราเล่นครับเราเล่น อืมเดี๋ยวพี่มีอะไรจะบอกอีกอย่างหนึ่งอะได้ไหม
อ่าฮะมามา
<laughs> คือล้อมึงเล่น ล้อเล่นพี่ล้อเล่น <laughs> พี่ล้อเล่นดิ
แล้วเล่นจริงเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ล้อเล่น
จริงว่า
ทำคลิปแกล้งทำคลิปแกล้งใช่ใช่
ทำคลิปด้วย
<laughs> เอาหยอกเล่นอ่ะโอ้ยอย่าไปคิดซีเรียสดิโธ่นี่เรานี่คิดจริงปะเนี่ยพูดจริงปะเนี่ยหรือรู้อยู่ว่าพี่ทำคลิปแกล้งเนี่ย
ไม่น่าเชื่อเลยนะพี่ แบบก็ชอบพี่เก่งจริงๆไม่น่าเชื่อว่า พี่จะทำแบบนี้แม่งเฮี้ยมากอะไม่คิดว่าพี่จะทำแบบนั้น
อ้าว
งั้นแค่นี้นะพี่
อย่าเพิ่งไปเอาพี่เอา
บ๊ายบาย
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวออกคอกอ่ะ เฮ้ย เอาชิบหายแล้ว เอาผมเอา ไอ้เหี้ยของงอนก่อนเนี่ย โอเคเดี๋ยวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อน คือเขาออกไปตั้งแต่ที่ <laughs> คลิปที่แล้วนะฮะ ออกไปนี่ผมก็นั่งคุยนั่งอธิบายอยู่ว่าผมขอร้องขอโทษอะไรประมาณนี้ นี่เขาก็ด่าผมนะฮะด่าว่าแบบเสียความรู้สึกด่านู่นนี่นะฮะ นี่ผมสารภาพไปว่าผมคิดผมจริงๆนะฮะ ชิบหายแล้ว แล้วทำคนที่ ผมชอบกับเกลียดผมเพราะผมทำสิ่งที่จะใส่ ผมขอบอกน้องๆนะฮะที่ดูคลิปนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคลิปใครว่าคลิปง้อนะฮะ ง้อนะฮะ อันนี้ผมแล้วผมก็ จะมาปรับความเข้าใจกับน้องก่อนกับ หญิงก่อน ฟังแล้วความรู้สึกกูพังแล้วความรู้สึกกู ชิบหายแล้ว ง้อไงคือง้อมานานมากคือนั่งง้อมานานโทรไป10 กว่ารอบไม่รับสายผมเลยนะฮะ <coughs> มาก่อน นะ คือผมง้อประมาณได้ประมาณสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวขอปิดไมค์ก่อนเผื่อแม่งน้องเขาเข้ามาเขาจะรู้ว่าผมอัดคลิป คือไม่รู้นะผมก็อัดคลิปเล่นๆผมไม่คิดว่าน้องเขาจะตอบว่าเขาชอบผมนะฮะ ไอ้เหี้ย คือจริงๆอะผมก็ผมชอบน้องเขานะ ชอบแบบอยากเป็นแฟนอะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมก็คิดว่าจะ ทำแกล้งเฉยๆ ผมก็นึกว่าน้องเขาจะรู้อยู่ว่าผมแกล้ง แต่ที่ไหนได้นะฮะจบแล้ว <coughs> ยังไปแล้วโชคดีค่ะ ไม่ จบแล้ว เอ้า หญิง เอ้า